นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้าย ก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เนื้อหากำลังเข้มข้นเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่ในดินแดนดอกบัวสีทองนะครับ ณ เมืองที่เย่เทียนซินดูแลอยู่นั้นก็ได้มีสัตว์ร้ายขนาดมหึมาอย่างเฉิงยี่เข้าจู่โจมเมือง เย่เทียนซินของเราเป็นคนเดียวที่พอที่จะสามารถรับมือกับสัตว์ร้ายขนาดมหึมานี้ได้ทว่าท้ายสุดแล้วผู้ที่มีพลังอวตารแปดกีบหรือจะสามารถรับมือกับสัตว์ร้ายที่ต้องใช้ระดับผู้ที่มีพลังอวตารเก้ากีบเท่านั้นถึงจะสามารถเอาชนะได้ท้ายที่สุดแล้วเย่เทียนซินไม่สามารถที่จะ พิชิตในส่วนของเฉิงยี่ตัวนี้ และในขณะที่เย่เทียนซินไม่มีแรงพอที่จะป้องกันการโจมตีจากเฉิงยี่ได้อีกนั้น เมื่อต้องตกอยู่ภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ก็คงมีแต่ อยู่ช้างหลงคนเดียวเท่านั้นนะครับที่จะเผชิญหน้ากับสถานการณ์อันเยือกเย็นแบบนี้ได้ ยิ่งไปกว่านั้นสถานการณ์ทุกอย่างในตอนนี้ยังคงยากสำหรับนาง นางนั้นไม่ใช่ยู่ช้างหลงของเรานะครับที่ใจเย็นอยู่ได้ในทุกสถานการณ์ ในสถานการณ์ตอนนี้นั้นดอกบัวทองคำยังอยู่ในระหว่างผลิกีบ ในขณะที่กำลังผลิกีบที่เก้าแม้แต่คนที่แข็งแกร่งอย่างหมิงซื่ออินยังต้องได้รับการปกป้องจากผู้เป็นอาจารย์ และแน่นอนว่าเย่เซียนซินเองก็เช่นกัน นางไม่รู้เลยว่าตัวเองจะเอาชีวิตรอดไปได้ไง เย่เทียนซินได้แต่เฝ้ามองเฉิงยี่ที่กำลังพุ่งเข้าหานาง เย่เทียนซินนะครับที่ถูกการโจมตีกระเด็นถอยกลับไปอีกครั้ง และแล้วในตอนนี้นางนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสยิ่งขึ้น อวตารของนางได้สูญเสีย มันได้เสียหายราวกับกำลังจะแตกออกเป็นเสี่ยงๆ ในขณะเดียวกันดอกบัวทองคำก็ยังคงดูดซับอายุขัยของนางต่อไป ใบหน้าของนางนั้นตอนนี้เริ่มมีริ้วรอยปรากฏขึ้นนะครับ รูปร่างหน้าตาที่เคยสละสวย สวยงามมีชีวิตชีวาก็เริ่มเหี่ยวย่นอย่างรวดเร็ว ในขณะที่เฝ้ามองนะครับเฉิงยี่นั้นกำลังพุ่งตรงมาอีกครั้ง เย่เทียนซินของเราก็เตรียมใจที่จะจบชีวิตลงณตรงนี้เป็นที่เรียบร้อย นางไม่รู้สึกเสียใจอะไรอีก เดิมทีนางควรที่จะตายไปเนิ่นนานแล้ว มันถือว่าโชคดีมากแล้วที่มีโอกาส มีชีวิตมาได้จนถึงณบัดนี้ เย่เทียนซินไม่กล้าที่จะขออะไรอีก ลมพัดผ่านผมสีขาวของนางปลิวไสวนะครับสติของนางค่อยๆเลือนหายเลือนหายจางหายไปในช่วงเวลานี้ทำให้นางเข้าใจความหมายของชีวิต เย่เทียนซินกางแขนออกก่อนจะสูดหายใจเข้าอย่างสงบและแล้วเย่เทียนซินของเรานะครับนางได้ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เฉิงยี่ได้พุ่งใส่เย่เทียนซินด้วยพลังทั้งหมด มันตั้งใจจะกลืนอาหารอันโอชะของมันตรงหน้า กลืนกินอาหารอันโอชะตรงหน้าให้ได้ในความสิ้นหวังเองนะครับกลับมีเสียงร้องของอะไรบางอย่างได้ดังขึ้นร่างกายร่างกายอันใหญ่ยักษ์ที่ไม่ต่างอะไรจากเมืองลอยฟ้าได้ปรากฏขึ้นบนอากาศนะนะนะนั่นมันอะไรกันผู้ฝึกยุทธหลายคนตกตะลึงพวกเขาไม่เคยสัตว์ไม่เคยเห็นสัตว์ร้ายที่ตัวใหญ่ขนาดนั้นมาก่อนเมื่อพวกเขาแงนหน้าขึ้นนะครับเราผู้ฝึกยุทธเห็นเพียงแค่ส่วนท้องและส่วนหัวอันใหญ่ยักษ์ของมันเท่านั้นขนของมันนั้นเป็นสีขาวขนของสัตว์ร้ายตัวนี้นั้นขาวสลวยลำตัวของมันมีแถบสีเหลืองด้านข้างแสงแดดที่ส่องลงบนตัวมันทำให้สัตว์ร้ายตัวนี้ดูโออาและน่าเกรงขามมากยิ่งขึ้นเฉิงยี่ที่เห็นแบบนั้นหยุดชะงักแม้ว่าเฉิงยี่จะมีขนาดใหญ่ก็ตามทีแต่มันก็ยังต้องแงนหน้ามองสัตว์ร้ายมาคือมาที่อยู่ตรงหน้ามันอยู่ดีในตอนนี้ขนาดลำตัวของมันไม่ได้มีความหมายอะไรเมื่ออยู่ต่อหน้ากับสัตว์ร้ายสีขาวขนาดมหึมานี้สายตาที่มีนะครับสายตาที่ตื่นเต้นหิวโหยและจ้องที่จะล่าเหยื่อถูกแทนที่ไปด้วยความกลัวแทน เฉิงยี่ทำเพียงทำได้เพียงแค่กระพือปีกอย่างบ้าคลั่งมันเตรียมตัวที่จะหลบหนีพุฟในตอนนั้นเองสัตว์ร้ายขนาดใหญ่ก็ได้ตวัดกรงเล็บของมันไปที่เฉิงยี่เฉิงยี่ที่อยู่ต่อหน้าสัตว์ร้ายที่มีขนาดเท่ากับมันได้แค่ครึ่งหนึ่งในสามเท่านั้นเฉิงยี่นั้นนะครับเล็กกว่ามันมีขนาดเพียงแค่หนึ่งในสามและแน่นอนเมื่ออยู่ต่อหน้ากรงเล็บมหึมาตูมเสียงการปะทะดังขึ้นกรงเล็บของสัตว์ร้ายทั้งสองเข้าปะทะกันต้นไม้รวมไปถึงพื้นที่โดยรอบนั้นเสียหายจากคลื่นโมเมนตัมตอนนี้ทุกสิ่งอย่างที่อยู่ในรัศมีนั้นต่างก็ได้รับแรงกระแทกเพียงชั่วครู่เดียวเฉิงยี่ก็ถูกกรงเล็บของสัตว์ร้ายมหึมาตึงไว้กับพื้นสัตว์ร้ายที่ตัวเล็กกว่าแถวนั้นไม่ต่างอะไรจากหนอนแมลงพวกมันถูกลุกหลงตายในทันทีเมื่อสัตว์ร้ายมหึมากวาดหากวาดหางของมันนะครับสัตว์ร้ายตัวเล็กก็ถูกสังหารไปด้วย แรงจากการโจมตีจากหางของมันสามารถบดขยี้ทุกสิ่งได้ผู้ฝึกยุทธที่อยู่ใกล้ต่างก็มองมันด้วยความตกตะลึงไม่แปลกใจเลยที่พวกเขาจะกลัวสัตว์ร้ายตัวใหญ่นั่นบาแบบนี้แย่แน่การปีกีบดอกที่เก้าดูเหมือนว่ากำลังดึงดูดสัตว์ร้ายที่ทรงพลังมามันเป็นสัตว์ร้ายที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเฉิงยี่ไปอีกหลายเท่าตัว เออข้าก็คิดว่าตอนนี้ต่อให้ท่านซีผู้มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบอยู่ที่นี่คงจะเอาชนะสัตว์ร้ายตัวนี้ไม่ได้แน่ อวตารของเย่เทียนซินสูงกว่าร้อยฟุตอยู่ตรงหน้าสัตว์ร้ายมหึมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วความสูงร้อยฟุตของอวตารของเย่เทียนซินนั้นนะครับไม่สามารถเทียบได้กับสัตว์ร้ายตัวนั้นแม้แต่น้อยก็ลองนับดูนะครับความสูงร้อยฟุตนี้นั้นมันแทบที่จะสูงจนเรานั้นไม่รู้ว่าจะต้องแงนหน้ามองขนาดไหนแต่กลับเทียบกับความสูงของสัตว์ร้ายตัวนั้นไม่ได้มันจะใหญ่โตมโหฬารได้ขนาดไหนกันเมื่อเย่เทียนซินเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายมือมานะครับนางก็อดไม่ได้จะตื่นเต้นในตอนนี้นางกลับมามีความหวังอีกครั้งแต่เย่เทียนซินยังไม่พ้นขีดอันตรายในตอนนี้นางก็สูญเสียอายุขัยไปมากแม้แต่จะพูดออกมานะครับนาง สำหรับนางนั้นก็ยากลำบากอย่างที่รู้กันนะครับการปลิกีบดอกบัวนั้นมันจะต้องทำให้สูญเสียอายุขัยไปมากถึงอย่างน้อย หนึ่งพันสองร้อย ปีตอนนี้เย่เทียนซินกลายเป็นคนแก่ที่แม้แต่ที่จะอ้าปากพูดยังเหนื่อยเลยชะชะเฉินกวาง เฉินกวางส่งเสียงร้องนะครับก่อนที่มันจะเหลือบมองเย่เทียนซินที่อยู่ภายใต้กรงเล็บของมัน เฉิงยี่พยายามที่จะดิ้นรนเอาชีวิตรอดแต่มันก็ไร้ประโยชน์มันไม่สามารถหลุดพ้นไปจากเฉินกวางสัตว์ในตำนานได้เฉินกวางมองไปที่อวตารของเย่เทียนซินในขณะนั้นผู้ฝึกยุทธหลายสิบคนตรงนั้นก็พุ่งเข้ามาหาเย่เทียนซินทุกคนตั้งใจแน่วแน่แล้วพวกเขาตั้งใจที่จะสู้สุดชีวิตและตั้งใจที่จะตายเพื่อปกป้องเย่เทียนซินเย่เทียนซินหันกลับมาพูดเสียงดังที่สุดเท่าที่นางจะสามารถทำได้ถอยไป ผู้ฝึกยุทธทั้งหลายหยุดเคลื่อนไหวก่อนจะมองไปที่เฉินกวางไม่นานนะครับดูเหมือนพวกเขาก็จะเข้าใจสถานการณ์ดูเหมือนว่าเฉินกวางจะไม่ใช่ศัตรูของพวกเขาทันทีที่เฉินกวางปรากฏตัวสัตว์ร้ายทั้งหมดในรัศมีสิบไมล์ก็ถอยหนีไปจนหมดสิ้น นอกจากเสียงร้องของเฉิงยี่ที่ยังดังดูแล้วในตอนนี้ไม่มีสัตว์ร้ายเสียงร้องของสัตว์ร้ายตัวไหนในที่นี้ได้ ให้สามารถดังได้ยินอีกเฉินกวางลดศีรษะลงนะครับมันกำลังเอาจมูกของมันมาที่เย่เทียนซินเพื่อที่จะสูดดมนางมันส่งเสียงร้องออกมาเสียงร้องของมันแฝงไปด้วยพลังทันใดนั้นเองนะครับเฉินกวางก็ยกอุ้งเท้าของมันขึ้นมันใช้อุ้งเท้าโจมตีเข้าใส่เฉิงยี่ร่างกายของเฉิงยี่นั้นถูกโจมตีจนแยกออกเป็นสองส่วนบุ้ม ผู้ฝึกยุทธทั้งหลายที่เห็นพลังการโจมตีต่างก็รู้สึกเหน็บหนาวไปถึงขั้วกระดูกเพราะความกลัวแม้แต่ผู้ที่มีพลังอวตารแปดกีบร่วมมือกันไม่รู้กี่คนยังไม่สามารถทำอะไรกับเฉิงยี่ได้แต่เมื่อเฉิงยี่อยู่ต่อหน้าสัตว์ร้ายตรงหน้ามันเปราะบางไม่ต่างอะไรจากเศษกระดาษ และแล้วหลังจากเฉิงยี่เสียชีวิตนะครับอัญมณีสีแดงที่ดูโปร่งแสงก็ทยอยออกมาจากร่างกายของมันแสงแดดที่สาดส่องยังทำให้อัญมณีนี้ดูสะดุดตาเพิ่มมากยิ่งขึ้น นะนั่นมันหัวใจแห่งชีวิตของเฉิงยี่ผู้ฝึกยุทธทั้งหลายจับจ้องไปที่หัวใจแห่งชีวิตทุกคนรู้ดีว่าหัวใจแห่งชีวิตดวงนี้มีค่าแค่ไหนในโลกแห่งการฝึกยุทธผู้ที่ปรารถนาไปถึงยังพลังอวตารโลกุตรากายร้อยวิบัติดอกบัวเก้ากีบต่างก็ต้องตามหาหัวใจแห่งชีวิตด้วยกันทั้งนั้นตอนนี้คนที่ต้องการหัวใจของชีวิตมากที่สุดก็คือเย่เทียนซินอย่างไม่ต้องสงสัยเฉินกวางแห่งชาวมนุษย์เผือกตำนานนั่นมีอยู่จริงไม่แปลกใจเลยที่มันจะเป็นมิตรแบบนี้เย่ท่านหกรอดแล้วดินแดนยานของพวกเรารอดแล้วคนอื่นๆจับจ้องไปที่เฉินกวางอย่างตื่นเต้นไม่นานความตื่นเต้นของทุกคนก็ถูกแทนที่ด้วยความตื่นตกใจความสยองขวัญและความสับสนแทนเฉินกวางลดศีรษะนะครับก่อนจะอ้าปากใหญ่ยักษ์ของมันนะครับเข้าไป อึก หัวใจแห่งชีวิตของเฉิงยี่ถูก ทำให้ หัวใจแห่งชีวิตของเฉิงยี่นะครับอยู่ในปากของเฉินกวางเรียบร้อยแล้วกรอบกรอบกรอบเสียงเคี้ยวนะครับหัวใจแห่งชีวิตได้ดังขึ้นเฉินกวางนั้นได้เชีเฉินกวางได้เคี้ยวหัวใจแห่งชีวิตไปผู้ฝึกยุทธทั้งหลายตกตะลึงจนพูดไม่ออกพวกเขาไม่คาดคิดว่าเฉินกวางจะทำอะไรแบบนั้น นิ้วของเย่เทียนซินสั่นเกลือเล็กน้อยแม้ว่านางจะไม่เข้าใจสิ่งที่เฉินกวางจะทำก็ตามแต่นางยอมรับได้นะครับยังไงซะสัตว์ร้ายก็คือสัตว์ร้ายมันก็ช่วยนางมามากมายแล้วไม่แปลกอะไรเลยที่มันเลือกที่จะเก็บเหยื่อที่ล่าไว้เองบางทีนี่อาจจะเป็นโชคชะตาของข้าก็ได้ดอกบัวทองคำยังคงเพิ่มความเร็วในการหมุนต่อไปอายุไขที่ถูกดูดกลืนก็มากตามไปเช่นกันเย่เทียนซินของเราถึงแม้ว่าจะรอดพ้นจากสัตว์ร้ายมาได้ท้ายสุดแล้วถ้าหากเป็นแบบนี้ต่อไปนางก็จะตายเพราะอายุไขที่ดอกบัวทองคำนั้นได้ดูดูดซับอย่างแน่นอนในตอนนั้นเองนะครับเฉินกวางก็เริ่มส่งเสียงคร่ำครวญท้องของมันสั่นมันกำลังดิ้นราวกับว่ากำลังคลายอะไรออกมาจากปากหัวใจแห่งชีวิตที่ส่องสว่างยิ่งกว่าหัวใจแห่งชีวิตของเฉิงยี่ก่อนหน้านี้ปรากฏขึ้นคนอื่นๆอุทานด้วยความตกใจนะนะนะนั่นมันอย่าบอกนะว่าหัวใจแห่งชีวิตของเฉินกวางในตำนานอย่างนั้นเหรอ มันเป็นหัวใจแห่งชีวิตที่งดงามที่สุดนะครับราวกับเพชรมันงดงามราวกับอะไรที่ ไม่สามารถจะจินตนาการได้มันคือสิ่งที่งดงามที่สุดเท่าที่ทุกคนนั้นเคยเห็นมันเปล่งประกายด้วยแสงอันเจิดจรัสมันเป็นหัวใจแห่งชีวิตที่มีสีขาวราวกับมรกตดูเหมือนกับแสงของมันจะเป็นตัวแทนแห่งความศรัทธาความเป็นนิจนิรันดร์และความโชคดีผู้ฝึกยุทธนึกถึงตำนานของเฉินกวางเฉินกวางสัตว์ในตำนานที่มีรูปร่างคล้ายกับจิ้งจอกใครก็ตามที่ขี่มันจะได้อายุขัยยืนยาวมากถึง สองพัน ปีตำนานที่ว่านั้นคงจะเกี่ยวข้องกับหัวใจแห่งชีวิตของเฉินกวางแบบนี้เองสินะเย่เทียนซินที่เห็นแบบนั้นก็ถามด้วยความสับสนเจ้าเจ้ากำลังทำอะไรเฉินกวางลดศีรษะลงมันผลักหัวใจแห่งชีวิตของตัวเองไปให้เย่เทียนซินด้วยจมูกเฉินกวางที่ทำแบบนั้นก็ส่งเสียงร้องออกมาไม่ข้าไม่ต้องการของพรรค์นั้นเย่เทียนซินหันศีรษะไปอีกทางอย่างดื้อรั้นนะครับถ้าหากการจะเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบของนางนั้นต้องทำให้ นางนั้นเสียสละเฉินกวางนะครับนางก็ยอมรับความตายเสียดีกว่า นางไม่อยากให้เฉินกวางนั้นต้องตายลงณที่แห่งนี้เฉินกวางใช้จมูกสะกิดหัวใจแห่งชีวิตอีกครั้งเย่เทียนซินเทียนแบบนั้นตกใจทันใดนั้นหัวใจแห่งชีวิตก็แตกออกนะครับแสงของมันได้พุ่งเข้าปากของเย่เทียนซินในพริบตานั้นนางได้สัมผัสถึงพลังอันมหาศาลที่กำลังหลั่งไหลพางพายเข้าสู่ร่างกายและเส้นพลังลมปราณทั้งแปดและจุดตันเถียน ร่างกายที่เขียวเฉานะครับแล้วเกือบจะแห้งเหือดตอนนี้ได้รับการเติมเต็มได้ด้วยหัวใจแห่งชีวิตอีกครั้งนะครับมันเป็นพลังที่มากมายมหาศาลด้วยเหตุนี้เองอายุขัยของนางจึงเพิ่มสูงขึ้นเป็นอย่างมากผิวของนางเริ่มดูอ่อนนุ่มริ้วรอยก็หายไปดวงตากลับมาสดใสราวกับหยดน้ำอันบริสุทธิ์อีกครั้งในที่สุดรูปร่างของสาวงามก็เปิดเผยให้กับทุกคนได้เห็นเป็นครั้งที่สองทุกคนตกใจกับสิ่งที่ได้เห็นพวกเขารู้สึกทึ่งกับภาพตรงหน้านะครับที่ได้เห็นกับตาตอนนี้ทุกคนหันมาสนใจดอกบัวทองคำเตดดอกบัวทองคำเริ่มลดความเร็วในการหมุนลงแล้วเยเตียนซินจดจ่อไปกับดอกบัวนะครับนางกำลังดึงพลังกลับมาจากดอกบัวทองคำเยเตียนซินรู้ตัวเดียวอ่ารู้ตัวดีว่านี่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในการปลิกีบดอกบัวใหม่ในตอนนั้นเองเฉินกวางก็เคลื่อนไหวมันกระทืบเท้าก่อนที่จะพุ่งไปบนฟ้าทุกคนทั้งหลายเงยหน้าขึ้นมอง ฟู เฉินกวางอ้าปากก่อนที่จะพ่นพลังลมปราณออกมาเพียงชั่วพริบตาเดียวนะครับพื้นที่รัศมีหนึ่งร้อยเมตรก็เต็มไปด้วยพลังลมปราณและพลังงานอันเข้มข้น ดอกบัวทองคำกำลังส่งพลัง ดอกบัวทองคำกำลังส่งวงแหวนพลังงานขึ้นสู่อ่าขึ้นไปสู่อวตารแทนไม่นานนักและแล้วพลังอวตารร้อยฟุตก็ขยายใหญ่ไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบฟุตดอกบัวทองคำเองก็ใหญ่ขึ้นเช่นเดียวกันตอนนี้กีบที่เก้าเริ่มเบ่งบานออกมาแล้วเมื่อผู้ฝึกยุทธเห็นแบบนั้นนะครับต่างก็หลั่งน้ำตาด้วยความซาบซึ้งพวกเขารู้สึกมีความสุขมากที่เย่เทียนซินนั้นฝ่าฟันทุกอย่างจนมาถึงตอนนี้ได้ยินดีด้วยท่านหกเย่เทียนซินไปมองทุกคนนางยิ้มก่อนจะตอบรับขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของทุกคนจริงๆผู้ฝึกยุทธทั้งหลายคิดว่านี่จะเป็นจุดจบของเฉิงกวางแต่มันก็ยังคงปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมาได้ในที่สุดดอกบัวทองคำก็ถูกเติมเต็มพลังจนพอเย่เทียนซินสัมผัสได้ถึงพลังที่เพิ่มมากขึ้นนางกำลังนึกไปถึงการสาธิตของผู้เป็นอาจารย์ต้องซึมซับพลังผู้ฝึกยุทธคนอื่นตกตะลึงต้านหก ตั้งใจควบคุมลมหายใจดีพวกเราจะปกป้องท่านเอง เราผู้ฝึกยุทธนะครับล้อมเย่เทียนซินเอาไว้ในขณะเดียวกันเฉินกวางเองก็จับจ้องไปที่นางเช่นกันหลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนางก็ยังคิดว่ามันยังไม่พอนางกำลังฟื้นฟูพลังชีวิตกลับคืนมา หลังจากผ่านไปอีกหนึ่งชั่วโมงเย่เทียนซินไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองฟื้นฟูกลับมาได้เท่านั้นแต่ดูเหมือนว่าพลังชีวิตเองจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยเฉินกวางปล่อยพลังสีเขียวไปที่ดอกบัวทองคำนะครับไม่นานนักเปลวเพลิงสีทองก็พวยพุ่งออกมาจากดอกบัวทองคำทั้งเก้าในเปลวเพลิงสีทองมีแสงประกายสีเขียวแฝงอยู่ในนั้นด้วยเย่เทียนซินชำลองชำเลืองมองเฉินกวางเฉินกวางรู้เฉินกวางรู้ว่าเพลิงแห่งกรรมจะลุกโชนจากดอกบัวทองคำของข้าตั้งแต่แรกอย่างนั้นเหรอพระพระเพลิงแห่งกรรมนั่นมันเพลิงแห่งกรรม เหล่าผู้ฝึกยุทธต่างก็อิจฉานะครับ ตอนนี้เย่เทียนซินนั้นนางเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบแห่งดินแดนหยานเป็นที่เรียบร้อยแล้วหนำซ้ำนะครับนางยังเป็นคนที่สองแห่งดินแดนดอกบัวทองคำที่สามารถใช้เพลิงแห่งกรรมได้และที่สำคัญเพลิงแห่งกรรมของนางนั้นเป็นเพลิงแห่งกรรมแบบพิเศษด้วยซ้ำไปมันเป็นเพลิงแห่งกรรมที่ได้รับการช่วยเหลือจากในส่วนของเฉินกวางสัตว์ในตำนานนะครับเพลิงแห่งกรรมของนางนั้นไม่เพียงแต่จะลุกโชติช่วงด้วยสีทองแถมยังมีพลังเปลวเพลิงมีสีเขียวมรกตที่แฝงอยู่ในนั้นอีกด้วย และแล้วเมื่อเปลวเพลิงสีทองของเย่เทียนซินเสถียรนะครับนางก็โบกแขนตัวเองพลังอวตารเก้ากีบจางหายไปขอบคุณทุกคนจริงๆไม่จำเป็นต้องขอบคุณพวกเราหรอกครับท่านหกท่านได้ปกป้องแคว้นยี่มานาน พวกเราแทบที่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยด้วยซ้ำไปเป็นพวกเราต่างหากที่เกือบแย่ด้วยซ้ำไปผู้ฝึกยุทธคนหนึ่งก็หัวก่อนจะตอบกลับจนถึงตอนนี้ผู้ฝึกยุทธที่ได้รับบาดเจ็บนะครับก็เพิ่งจะบินมาถึงเย่เทียนซินพูดต่อเรื่องนั้นไม่สำคัญถ้าหากข้าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากทุกคนข้าคงถูกเฉิงยี่ฆ่าก่อนที่เฉินกวางจะมาถึงที่นี่แล้วคนอื่นๆต่างรู้สึกสะเทือนใจนะครับเมื่อได้ฟังคำพูดของนางเย่เทียนซินมองไปที่ผู้ฝึกยุทธที่ได้รับบาดเจ็บข้าจะเขียนจดหมายผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจะได้พักฟื้นในศาลาจินถิงซาน ขอบคุณมากท่านหกเหล่าผู้ฝึกยุทธต่างดีใจและโค้งคำนับในขณะนั้นเองเฉินกวางก็ร้องออกมานะครับมันเป็นเสียงร้องแห่งความปิติยินดีร่างกายของมันเริ่มบิดเบี้ยวทุกคนมองไปที่เฉินกวางด้วยความสับสนหลังจากนั้นใครบางคนได้พูดไหวข้าข้าข้ารู้แล้วดอกบัวทองคำต้องการอายุไข หนึ่งพันสองร้อย ปีแต่หัวใจของเฉิงยี่สามารถให้อายุไขได้เพียงแค่ หนึ่งพัน ปีดังนั้นเฉินกวางจึงเลือกที่จะกินหัวใจแห่งชีวิตของเฉิงยี่ก่อนที่จะมอบหัวใจแห่งชีวิตของตัวเองออกมาแทนเฉินกวางสัตว์ผู้พิทักษ์ชาวมนุษย์เผือกนั้นมันชมแล้วที่เป็นสัตว์ในตำนานมันฉลาดอะไรขนาดนี้ นั่นมันกำลังหดตัวเฉินกวางหดตัวอย่างรวดเร็วนะครับเพียงแค่พริบตาเดียวมันก็ลดขนาดลงเหลือเพียงแค่ครึ่งเดียวจากที่ตัวมันเคยมีน่าเสียดายเหลือเกินนะครับเฉินกวางสัตว์ในตำนานของชาวมนุษย์เผือกที่มีร่างมหึมาและมีพลังในการโจมตีสุดแสนจะรุนแรงมันนั้นแข็งแกร่ง พอๆหรือยิ่งกว่าผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบด้วยซ้ำไปนะครับแต่ด้วยการมอบหัวใจแห่งชีวิตของตัวเองให้กับ เย่เทียนซินไปเพื่อที่จะทำให้นางกลายเป็นผู้ที่มีพลังอวตารเก้ากีบนั้นทำให้นางทำให้เฉินกวางของเรานั้นสูญเสียขนาดร่างกายและพลังไปส่วนหนึ่งนะครับร่างกายหดเหลือครึ่งเดียวพลังก็หายไปประมาณหนึ่งในสามส่วนนะครับมันยังคงแข็งแกร่งนะครับและแน่นอนมันยังคงตัวใหญ่แค่อาจจะไม่ได้ แข็งแกร่งเหมือนกับอย่างที่มันเคยมีท้ายสุดแล้วนะครับการเสียสละของเฉินกวางนั้นจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรในดินแดนหยานไปได้ตลอดกาลอย่างไม่ต้องสงสัยนี่คือความสัมพันธ์ระหว่างเฉินกวางสัตว์ในตำนานและเย่เทียนซินนะครับศิษย์ลำดับหกของจินถิงซานผู้เป็นคนที่มาจากชนวิสุทธิ์หรือก็คือชาวมนุษย์เผือกนั่นเอง หัวใจแห่งชีวิตของเฉิงยี่อาจจะยังไม่มากพอนอกจากนี้มันปล่อยพลังมหาศาลออกมาแต่ข้าคิดว่าเฉินกวางก็จะยังคงเป็นเฉินกวางข้าเชื่อว่าเมื่อเวลาผ่านไปสักวันมันคงเติบใหญ่ได้อีกครั้งแน่ เฉินกวางหยุดหดตัวนะครับแม้ว่าตอนนี้ขนาดมันจะลดลงไปจากเดิมไปกว่าครึ่งแต่เมื่อเทียบกับมนุษย์ขนาดของมันยังใหญ่กว่ามากอยู่ดีปัจจุบันขนาดของมันเทียบเท่าได้กับขนาดของเฉิงยี่ที่เพิ่งตายจากไปก่อนหน้านี้เย่เทียนซินบินไปที่เฉินกวางก่อนจะลูบมันทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณเจ้าจริงๆเฉินกวางส่งเสียงร้องนะครับเย่เทียนซินหันกลับมาพูดของทุกคนกับ หันมาพูดกับทุกคนกลับเมืองกันเถอะที่เมืองปลอดภัยกว่าครับท่านอุกในเมื่อเฉินกวางอยู่ที่นี่แล้วข้าจะเป็นคนกวาดล้างสัตว์ร้ายทั้งหมด ของเมืองทั้งแปดแห่งมณฑลยี่เองทุกคนกลับก่อนเถอะแคว้นยี่ปลอดภัยเพราะท่านแล้วท่านหกดูแลตัวเองด้วยคนอื่นๆโค้งคำนับอำลาเย่เทียนซินไปเย่เทียนซินบินไปที่หลังของเฉินกวางก่อนจะลูบคอมันนะครับแม้ว่าเฉินกวางจะตัวเล็กลงแต่มันก็ยังตัวใหญ่อยู่ดีหลังของมันก็ยังมีขนาดที่ยาวกว่าหลายสิบเมตร ถึงเวลาแสดงพลังแล้วเฉินกวางนะครับถีบตัวออกจากผืนการบินของมันนั้นกระทันหันทำให้เย่เทียนซินไม่ทันตั้งตัวแรงลมได้เข้าปะทะกับใบหน้าเย่เทียนซินเริ่มหัวเราะขึ้นเจ้านี่มันชอบอะไรทำอะไรแบบนี้ตลอดเลยนะภาพตัดมาที่ช่วงบ่ายนะครับผู้ฝึกยุทธ จากเมืองทั้งแปดของมณฑลยี่ต่างตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชาวเมืองนะครับที่รู้เกี่ยวกับการต่อสู้ก่อนหน้านี้นั้นได้ถูกเผยแพร่ไปทั่วโรงเตี๊ยมทั้งหลายภายในเวลาที่รวดเร็วเฉินกวางมีอายุกว่า หนึ่งหมื่น ปีเฉินกวางสามารถกวาดล้างสัตว์ร้ายทั้งหมดได้มันทำให้ทั่วทั้งเมืองมณฑลยี่นั้นถึงกับต้องตกตะลึงและนี่คือพลังสุดแกร่งและความเร็วสุดเจ๋งนะครับของเฉินกวางสัตว์ในตำนาน ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็มาเจอกันในใน อี พี หน้าในที่สุดก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีนะครับแถมยังมีเรื่องที่น่ายินดีมากอีกด้วยเอาจริงๆนะครับไปไปมามาตอนนี้เย่เทียนซินเองก็มีบ่วงแห่งรักอาวุธสุดแกร่งอ่าเอ่อครั้งก่อนเอ่อถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าลู่โจอัปเกรดให้เป็นบ่วงแห่งรักในอาวุธระดับว่างเปล่าแล้วใช่ไหมครับถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ตอนนี้นางนะครับเย่เทียนซินกลายเป็นผู้ที่มีพลังอวตารเก้ากีบเหมือนกับหมิงซื่ออินแล้วก็เป็นผู้ที่มีพลังอวตารเก้ากีบคนที่สามที่จะคอยปกป้องดินแดนหยานณเวลานี้นะครับก็มีหมิงซื่ออินศิษย์คนที่สี่ของจินถิงซานมีปรมาจารย์หนานกงเว่ยเนาะจากเจ้าเจ้าสำนัก หยุนเทียนลั่วเนาะแล้วนั่นก็สองแล้วแล้วก็เนี่ยครับเย่เทียนซินคนที่สามส่วนมันจะมีคนอื่นอีกนะครับที่เป็นจอมยุทธอดีตหนึ่งในแปดแม่ทัพใหญ่ราชองครักษ์แต่ไอ้พวกนี้มัน ไม่มีบทเนาะก็เลยไม่นับเพราะว่าไม่ได้ออกมาช่วยเหลือหรือไม่ได้ออกมาช่วยสู้อะไรเนาะ แถมนะครับที่น่าสนใจก็คือเปลวเพลิง เพลิงแห่งกรรมของเย่เทียนซินเนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรเจ๋งนะครับมันเป็นเปลวเพลิงที่ได้มาจากการช่วยเหลือของ ในส่วนของเฉินกวางนะครับสัตว์ในตำนานทำให้เปลวเพลิงแห่งกรรมสีทองของนางเนี่ยมีพลังสีเขียวแฝงอยู่ด้วยนะครับมันจึงเป็นเปลวเพลิงแห่งกรรมรูปแบบพิเศษที่น่าจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าเปลวเพลิงแห่งกรรมทั่วไปก็ว่าได้เห็นชื่อตอนมันบอกว่าเปลวเพลิงแห่งกรรมแบบพิเศษเนาะก็นั่นแหละครับตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าระหว่างหมิงซื่ออินแล้วก็เย่เทียนซินใครแข็งแกร่งกว่ากันนะครับแต่เอาเป็นว่าทั้งสองคนนั้นแข็งแกร่งอพอที่จะปกป้องดินแดนหยานนะครับและทำให้สามารถปกป้องสัตว์ร้ายกับไล่สัตว์ร้ายทำให้ชาวเมืองปลอดภัยได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วนะครับที่มีผู้ที่มีพลังอวตารเก้ากีบเพิ่มในจินติงซานมันจะได้เพิ่มเสถียรภาพโดยรวมของจินถิงซานและดินแดนดอกบัวทองคำนะครับก็หวังว่าในอนาคตจะมีคนอื่นๆที่เพิ่มพลังมาจนถึงระดับดอกบัวเก้ากีบได้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับหมิงซื่ออินของเราตอนแรกไม่มีเพลิงแห่งกรรมนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้เขาจะสามารถใช้เพลิงแห่งกรรมได้หรือยังถ้าจำไม่ผิดน่าจะยังนะครับแต่อย่าลืมนะครับเคียวแห่งผืนพิภพบวกกับความฉลาดแล้วก็ด้วยพลังอวตารเก้ากีบเนี่ยบอกได้เลยยังไงซะหมิงซื่ออินเนี่ยมันก็ยังคงเจ๋งเสมอนะครับเขาเป็นคนที่พัฒนาไปไกลกว่าใครเสมอๆและมักจะชอบปิดซ่อนพลังตัวเองเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับในบางครั้งคิดว่าเขานั้นอาจจะอ่อนแออยู่เป็นแค่ลำดับสามลำดับสี่ไปไปมามานะครับเขากลับกลายเป็นคนที่ไปถึงพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบคนแรกในดินแดนดอกบัวทองคำตอนที่เขาอยู่ณที่แห่งนี้ได้ต่อจากลู่โจ นั่นแหละครับยังไงซะหมิงซื่ออินก็ ยังคงเป็นหมิงซื่ออินโอเคครับต้องมาดูกันเย่เทียนซินก็ได้เฉินกวางสัตว์ในตำนานมาเป็นสัตว์กี่คู่กายนะครับต้องเรียกว่าเป็นสัตว์คู่กายมากกว่าเนาะก็ทำให้นางนั้นยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปอีกนะครับโอเคเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากมากที่รับชมสวัสดีครับ